ภาพวิดีโอได้ไหม
ขออนุญาตแป้งดึงเสื้อขึ้นนิดนึงค่ะ ขออีกภาพค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม
ครับผม
ค่ะแล้วแบบไม่มีเสื้อด้วยป่ะโม
ได้ค่ะ
หรือว่าเอามีเสื้อเอาแบบไม่มีเสื้อด้วยนะ
ไปเรื่อยๆเองนะคะ กล้องน้องกุ๊กนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะโมค่ะ
ครับขอบคุณครับ
โอ้แสดงว่าเอาลูกฟุตบอลมาไว้
ก็ถือเป็นข่าวดีข่าวใหญ่ของทีมชาติไทยเรานะคะ อย่างที่ทราบนะคะ เรายังอยู่บนเส้นทาง qualify ไปบอลโลก แล้วก็แมตช์ที่สำคัญก็คือแมตช์ที่ไทยจะเดินทางไปเยือนจีนในวันที่ หก มิถุนายน ซึ่งทำการแข่งขันที่เมืองเซินหยาง การเดินทางนั้นไกลมาก หนักมาก เปลี่ยนเครื่องบินเยอะมาก ดังนั้นเราจึงมีต้องเรียกว่าน้องชายใจดีของแป้งนะคะ คุณโอ จตุภัทร์ตั้งคารวคุณแห่งสี TOA ท่านรู้สึกมี passion อ่ะเดี๋ยวต้องถามท่านเองนะคะ ก็เลยตัดสินใจเหมาลำเครื่องการบินไทย ให้นักกีฬาทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราไปจีน ทั้งนี้เพื่อความสะดวกสบาย เราก็หวังจะเก็บสามแต้มให้ได้นะคะ ต้องขอบคุณคุณโอมาก
ครับครับ
อ่าก็ผมก็เอ่อติดตามการเปลี่ยนแปลงของทีมชาตินะครับตั้งแต่เอ่อโค้ชอิชิอิครับเข้ามานะครับก็เอ่อเห็นเห็นถึงชอบที่นักนักกีฬาเนี่ยทุ่มเทเป็นเป็นทีมนะครับแล้วก็เอ่อได้ติดตามข่าวสารเนี่ยนะครับก็เห็นว่าเอ่อการเดินทางไปเซินหยางเนี่ยค่อนข้างไกลนะครับแล้วก็เอ่อก็เลยคิดว่าเออมีอะไรที่เราพอจะทำได้ไหมนะครับแล้วก็อ่าคิดคิดว่าเออเราน่าจะสนับสนุนตรงนี้ได้นะครับก็เลยไลน์ไปหาเอ่อทางคุณ
พี่แป้ง
พี่แป้งนะครับ
<laughs> โดยตรงนะคะ จริงๆค่าใช้จ่ายของการเหมาลำเนี่ยก็ถือว่าเราก็ได้ราคาพิเศษมาแล้วนะคะ ก็เป็นจำนวนที่ถ้าฟังเราจะตกใจนะคะว่าทางคุณโอเนี่ยให้กับทีมชาติไทยขนาดไหนนะคะ ค่าเหมาลำเนี่ยแปดล้านกว่าบาทนะคะ หนักเนาะ เชื่อว่าวันนี้นะคะแฟนบอลคนที่สิบสอง คือแฟนบอลชาวไทยรวมทั้งทาง TOA ด้วยเนี่ยมองเห็นว่าเรากำลังอยู่บนเส้นทางถึงแม้จะเป็นเส้นทางที่มีอุปสรรคมีขวากหนามมากมาย เพราะทุกคนก็ต้องการในทีมชาติในเอเชีย ทุกคนก็ต้องการไปฟุตบอลโลกเช่นกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอะไรที่จะช่วยนำมาซึ่งความสะดวกสบาย แล้วก็ทำให้ทีมชาติไทยสามารถไปเล่นได้อย่างมีพลังกายพลังใจที่ยิ่งใหญ่ทุกคนก็พร้อมที่จะสนับสนุนช่วยไปด้วยกัน
ครับ ที โอ เอ ขอเป็นส่วนเล็กๆครับ
ขอบคุณมากค่ะค่ะ
ครับขอบคุณครับ